มาดูหมาเล่นน้ำกันนะฮะ ยุ่งนะฮะเนี่ย ยุ่งเนี่ย
หนึ่งสองอืม
อืมสะใจแล้ว
อ่า พ่อกลัวเดี๋ยวจับมันไม่ทัน นะโอเค พ่อได้ลงด้วยใช่ไหมอ่ะ หนึ่งสองจ้า เออ พอช่วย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 โอเค มันน้ำมันแรงนะลูกกลัวกลัวปิวไปนู่นแล้วพ่อจับมันไม่ทันไงมันกลัวไง
เหรอ
มันก็เลยรอพ่อมานะ เพื่อนๆดูนะ เพื่อนดูนะหนึ่งสองสาม เก่งมากลูก จะให้เป็นนายมาโยนให้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเป็นนายร่วงถ้าเป็นน้ำตื้นๆก็พอได้เออนะมันต้องรอให้พ่อจับเงี้ยมันถึงจะแบบเมื่อกี้มันไม่ยอมเลยนะมันวิ่งออกไปเลยมันกลัวน้ำ หนึ่งโอ้โห โอ้โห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  โอ้โหสุดยอดเลย เก่งมาก เนี่ยพ่อต้องคอยกันไว้เงี้ย เราพ่อเราพ่อนับใช่ไหม หนึ่งสองจ้ำ หนึ่งสองจ้ำ
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหมอ่ะเหนื่อยก็พักก่อน เหนื่อยก็พักก่อนเหนื่อยนะเหนื่อยก็พักก่อน เหนื่อยก็พักก่อน เหนื่อยก็พักก่อน เหนื่อยก็พักก่อน
บรรยากาศยาม
หนึ่งสองสาม
อ้าว มันติดอ่ะ
นะ
เนี่ยมันดิ
แรงหมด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 แล้วมันมันต้องคาบเชือกด้วยไงมันก็หายใจไม่ได้จริงๆอ่ะจริงๆไม่ต้องคาบเชือกก็ได้ นะเอาเชือกออก เอาเชือกออกจะได้จะได้ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวเราขอเล่นก่อนนะเพื่อนๆ
ปล่อยปล่อยปล่อย เออ
เราขอเล่นกับหมาก่อน
ฮะ
เล่นกับหมาก่อนแล้ว เดี๋ยวตัดภาพไปตอน
ได้ได้